Hello everyone, welcome to English class with me ครูโบนัสทิพย์สุดาจิ๋วใจ และคลิปนี้นะคะก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันแล้ว Let's go! ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ หัวข้อ E Project อันนี้เลยนะคะใน Unit ที่ 2 กันนะคะโอเคสำหรับหน้านี้นะคะนักเรียนเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะไปดูคลิปวิดีโอการ์ตูนที่อยู่ด้านบนตรงนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเรียงลำดับกันนะคะว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือหลังนะคะอย่าลืมเข้าคลิกไปดูในลิงก์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปการ์ตูนจบแล้วนะคะเราก็มาตอบคำถามกันเลยนะว่าข้อ2เนี่ยนะคะเรามาเรียงลำดับก่อนนะคะว่าอันไหนเกิดขึ้นก่อนหลังคะ คำตอบคือหมายเลข1นะคะจะเป็นช่องที่2ตรงกลางนะคะนักเรียนแล้วก็หมายเลข2จะอยู่ช่องสุดท้ายค่ะและหมายเลข3จะอยู่ช่องแรกนะคะ โอเค ต่อไปค่ะเราจะมา วงกลมคำศัพท์ที่เราได้ยินกันในการ์ตูนเมื่อสักครู่นะคะมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยมีคำว่า whisper perfume scarf uniform pattern นะคะแค่นี้เนาะ5คำนี้นะคะแล้วก็ข้อ4 true or false ค่ะนักเรียนข้อ1 Gloria is fashion designer Gloria เป็น fashion designer ถูกต้องไหมคะ คำตอบคือ false นะคะไม่ใช่นะข้อ2ค่ะ Mark Mendez changed his name Mark Mendez เขาเปลี่ยนชื่อถูกไหมคะ คำตอบคือ false นะคะไม่ถูกต้องนะข้อ3ค่ะ Mendez has worked for other companies Mendez เนี่ยเขาทำงานให้กับบริษัทอื่นถูกต้องไหมคะ True ข้อ4 Mendez used to sell blouses Mendez เนี่ยเขาเคยขายเสื้อผ้าเสื้อที่เป็นเสื้อของผู้หญิงค่ะถูกไหมคะ False ข้อ5 Mendez made a scarf with his hair เขาทำผ้าพันคอด้วยเส้นผมของเขาถูกไหมคะ True ถูกต้องค่ะทีนี้ข้อ5ค่ะมาตอบคำถามกันนะคะข้อ1ถามว่า Why does Gloria say she is sorry ทำไม Gloria ถึงพูดว่าเขาขอโทษนะคะหรือว่าผู้หญิงคนนั้นเขาแบบเสียใจขอโทษอะไรอย่างนี้คำตอบคือ she called the designer Mark instead of Mendez นะคะข้อ2 What did Mendez used to do คำตอบคือ he used to work for different companies และข้อ3 What is Mendez' newest design คำตอบคือ His newest design is a police uniform. ต่อกันที่ข้อ 6 เลยค่ะ Watch again, circle the words you hear. และก็มาวงกลมคำศัพท์ที่เราได้ยินกันนะคะ ข้อ 1 Welcome to Celebrity Circus, the show that gives you inside look into the world of designers นะคะ ข้อ 2 I understand that you used to work for many different clothing brands before becoming a famous fashion designer. Number three, we have a new pattern in our men formal wear. ข้อ 4 This scarf is made with my actual hair. People have said that is the best scarf they have ever seen. โอเค วงกลมตามนี้ได้เลยนะคะนักเรียน ต่อไปเราจะมาฟังกันนะคะ ฟังเสียงเรา listen and number the days with the correct events นะคะ เขาจะมีเหตุการณ์ต่างๆเนาะแล้วก็จะบอกด้วยว่าเกิดวันไหนนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนยึดตามนี้เลยนะ ก็คือวันนี้คือวันพฤหัสนะคะ Thursday นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะ อย่าลืมนะคะ โอเค เราไปฟังกันแล้วเดี๋ยวมาใส่ตัวเลขกันนะคะว่าข้อไหนเกิดวันอะไรนะคะ
Track 2-9.
Number 1. 3 days ago, we went to the first day of Fashion Week.
Number one ค่ะ 3 days ago ถ้าวันนี้คุณพฤหัส 3 days ago คือวันอะไรคะคำตอบคือ
Track 2-9.
วัน จันทร์นะคะ Monday ต่อไปค่ะ
Number 1.
เดี๋ยวเราไป ฟัง number two นะ
3 days ago, we went to the first day of Fashion Week. Number 2.
Number two.
Tuesday was the best day of Fashion Week.
Tuesday, Tuesday ใส่เลข2ที่หมายเลขที่วันอังคารเลยค่ะ
My favorite brands and designers showed their work. Number 3. Tomorrow will be super busy. We are going
Tomorrow ค่ะ วันนี้คือ Thursday tomorrow แสดงว่าเป็น Friday ข้อ 3 นะคะ
to wait in line to see the opening of the new Mark Mendez store. Number 4. Not much happened yesterday.
Yesterday, yesterday ก็คือ Wednesday นะคะ ใส่หมายเลข 4 ไว้ที่Wednesday ได้เลย
It rained, so we stayed in for most of the day. Number 5. On Saturday, I will probably sleep all day.
เพราะฉะนั้น number five นะคะ นักเรียนคะอันนี้ต้องแก้นิดนึงนะ ตรงนี้นะคะต้องแก้เป็นหมายเลข 4 นะคะ ไม่ใช่ 5 นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะแก้เป็นหมายเลข 5 แทนนะคะ โอเค ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดในนี้ก็จะอยู่ในหน้าที่ 14 ในชีทแบบฝึกหัดเลยนะคะ นักเรียนเปิดไปพร้อมกันแล้วก็ทำไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับข้อที่ 1 นะคะ นักเรียน read then write the words เราจะมาอ่านคำใบ้ภาษาอังกฤษกันนะคะ แล้วเราก็จะมาเติมตัวอักษรให้เป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ข้อที่ 1 เลยค่ะนักเรียน speaking softly in a secretive way นักเรียนรู้จักคำว่าคำนี้ไหมคะ รู้จักคำว่า secretive ไหมเอ่ย secretive นะคะ ตรงนี้จะแปลว่าอย่างเป็นความลับคือการพูดด้วยเสียง softly หรือว่าแบบเบาๆนะคะ แบบในทางที่แบบเป็นความลับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะ การพูดเบาๆ เป็นความลับ กระซิบนั่นเอง กระซิบคือคำว่า whisper นะคะ whisper สะกด W H I S P E R whisper กระซิบนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สองข้อที่สองนะคะ A design that repeats for artistic purpose. A design that repeats for artistic purpose มันคืออะไรคะ คือคำว่า pattern นั่นเองนะคะ หรือว่าลายหรือรูปแบบนะคะ เป็นการออกแบบที่แบบทำให้แบบเป็นรูปแบบซ้ำๆนะคะ เพื่อแบบจุดประสงค์คือไปในทางศิลปะนะ ก็คือแบบให้มันสวยงามอะไรประมาณนี้นะคะ ข้อที่ 3 The part of a shirt that goes around the wearer's neck เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของเสื้อนะคะ ซึ่งมันจะอยู่รอบๆของคอของผู้สวมใส่ คือ collar นั่นเองนะคะ หรือว่าปกเสื้อนะคะ C O L L A R collar collar แปลว่าปลอกคอก็ได้หรือแปลว่าปกเสื้อก็ได้นะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ A soft cover book with stories and pictures เป็นเหมือนหนังสือนะคะที่เขาเรียกอะไรถูกปกคลุมไปด้วยสิ่งที่มันนุ่มๆนะคะ soft cover book with stories and pictures มันคืออะไรคะ มันคือmagazine นะคะ สะกดตามนี้เลย M A G A Z I N E magazine นะคะเป็นแบบหนังสือปกแบบปกนิ่มนะคะ ไม่แข็งเนาะอ๋อเขาเรียกว่าเป็นปกอ่อนนะคะ <laughs> ใช้คำว่าปกอ่อนนั่นเอง โอเค ต่อไปข้อ 5 ค่ะ An outfit worn by people who do the same job or go to the same school เป็นเครื่องแต่งกายนะคะ นักเรียนคำว่า outfit นะคะ outfit แปลว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนาะที่ถูกสวมใส่โดยผู้คนที่ทำงานอาชีพเดียวกัน หรือเรียนโรงเรียนเดียวกันคำว่าอะไรคะ เครื่องแบบนักเรียนนั่นเองคือคำว่า uniform นะคะ สะกด U N I F O R M uniform เครื่องแบบนะคะ เย่โอเค ผ่านไปแล้วนะคะ สำหรับข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 ด้านล่างเลยค่ะนักเรียน Circle the correct answers ให้วงกลมล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 Today is Friday เราจำไว้นะคะว่าวันนี้คือวันศุกร์ 2 days ago I went to a fashion show. 2 days ago คือ 2 วันที่ผ่านมานะคะ ฉันไปที่งาน fashion show. I went to the fashion show on จุดๆไปวันไหนคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ แสดงว่าเมื่อ 2 วันที่แล้วก็จะเป็นวันอะไรเอ่ย 2 วันที่แล้วก็จะเป็นวันพุธนะคะ Wednesday ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ Today is Sunday วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วนะ Today is Sunday. I start my new job at the department store tomorrow. ฉันจะเริ่มงานใหม่ของฉันนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าในวันพรุ่งนี้ I start my new job on ถ้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ พรุ่งนี้คือวันอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือวันจันทร์นั่นเอง ตอบข้อ B boy Monday นะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ Today is Tuesday. วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ In 4 days ในอีก 4 วัน I will wear a suit to my sister's wedding. ฉันเนี่ยจะได้ใส่สูทนะคะ ไปงานแต่งงานของพี่สาวหรือน้องสาวของฉัน My sister wedding is on จุดๆเป็นวันไหนคะ ถ้าวันนี้เป็นวันอังคาร อีก 4 วันจะเป็นวันอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ คำตอบคือวันเสาร์หรือว่า Saturday นะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ Today is Wednesday. <clears throat> Wednesday คือวันพุธนะคะ Yesterday I bought a new blouse. เมื่อวานเนี่ยฉันซื้อเสื้อสตรีตัวใหม่มา I bought a new blouse on สรุปว่าเขาซื้อเสื้อมาวันไหนคะ ถ้าวันนี้คือวันพุธ เมื่อวานก็จะเป็นวัน ถูกต้องค่ะ วันอังคารหรือว่า Tuesday ตอบข้อ A นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ง่ายเนอะอันนี้เนอะโอเค ต่อกันข้อนี้ที่ 3 เลยนะคะ นักเรียน จะอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน passage ตรงนี้กันแล้วก็มาตอบคำถามนะคะ โอเค อ่ะ หัวข้อคือ A model's life A model's life นะคะ เป็นชีวิตของ models หรือว่า model คืออะไรเอ่ย คือนางแบบหรือว่านายแบบนั่นเองนะคะ ดูจากภาพก็น่าจะทราบกันเนาะ เพราะว่าเป็นเหมือนนางแบบกำลังถ่ายแบบอยู่นะคะ โอเค อ่ะ ในเรื่องจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ People think being a model is easy.
คนหลายคนเนี่ยมักจะคิดว่าการเป็นนางแบบมันง่าย ง่ายใช่ไหมนักเรียนรู้ใช่ไหมว่านางแบบเขาทำอะไรกันบ้าง เขาก็จะแบบยืนแอคท่าทำท่าทำทางให้ช่างถ่ายรูปใช่ไหม คิดว่าง่ายใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่จริงนะคะ It's true that modeling is a fun and rewarding job. คือมันก็จริงนะที่การเป็นโมเดลหรือว่าการเป็นนางแบบนะคะ มันสนุกแล้วก็มันเป็นอาชีพที่ rewarding job ก็คือเป็นอาชีพที่แบบมีค่าตอบแทนสูงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือนอกจากจะได้เรื่องเงินทองเป็นค่าตอบแทนแล้วยังได้แบบพวกชื่อเสียงอะไรอย่างนี้ด้วย We get to travel a lot. เราเนี่ยได้ไปท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย We even get to meet celebrities. แล้วเราก็ยังได้เจอใครคะ celebrity celebrity คือคนที่มีชื่อเสียงทั้งหลาย But modeling is not an easy job. แต่ว่าบอกไว้เลยว่าการเป็นนางแบบหรือนายแบบเนี่ยไม่ได้เป็นอาชีพที่ง่ายๆนะคะ My days are long. My days are long หมายความว่าวันของฉันเนี่ยมันยาวนานมาก หมายความว่าเขาต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย I spend most mornings exercising. ฉันเนี่ยใช้เวลาในตอนเช้าส่วนใหญ่ไปกับการอะไรเอ่ย exercising ออกกำลังกายนั่นเองนะคะ I also keep a strict diet. และเขาก็ยังต้องควบคุมอาหารอย่างดีอีกด้วย keep a strict diet นะคะ คือควบคุมอาหาร That's because it's important that I stay the same size. คือนางแบบใช่ไหมเขาจะต้องแบบรักษารูปร่างของเขาให้อยู่ในสภาพเดิมนะคะ คือหุ่นเท่าไหนก็ต้องอยู่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะต้องแบบใส่เสื้อผ้าออกมาให้ดูสวยดูดีใช่ไหมคะ But still, even though I work hard to keep my body the same, designers are never happy. ถึงแม้ว่าฉันจะแบบรักษารูปร่างให้แบบยังอยู่คงเดิมยังไงยังไซส์เดิมยังไง แต่ว่าดีไซเนอร์นะคะ ก็คือคนที่ออกแบบเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็ยังไม่เคยแฮปปี้เลย I can't be too slim or too heavy. ฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบผอมเกินไปหรือว่าหนักเกินไปได้เลย I can't even have too much muscle. แล้วเขาก็ยังไม่สามารถที่จะมีกล้ามเนื้อเยอะเกินไปได้ด้วยนะคะ เออลำบากเนาะ <laughs> Photo shoots are also a lot of hard work. การถ่ายรูปนะคะนักเรียน photo shoots ก็ยังเป็นงานที่หนักเช่นเดียวกัน They take a long time to do. มันใช้เวลาเยอะมากเลยนะ Some are very uncomfortable. ก็คือการถ่ายแบบบางงานนี้ก็แบบไม่สะดวกสบายเลย I can be asked to be in a very hot or cold place for a long time. ฉันเนี่ยจะถูกสั่งให้ไปอยู่ในที่ที่แบบร้อนก็ได้ หรือที่ที่แบบหนาวก็ได้เป็นระยะเวลานานๆ I can even be asked to hold an An uncomfortable pose for a long time. แล้วนอกจากนี้ฉันก็ยังเคยถูกสั่งให้แบบทำท่าโพสท่าที่มันแบบ ท่าที่มันแบบลำบากอะที่มันโพสท่าลำบากแบบท่าเวอร์เวอร์แบบท่าแบบแอ่นหลังตีสะพานโค้งอะไรนอนอะไรอย่างนี้ เยอะแยะมากเลยค่ะ เป็นเวลานานด้วย ก็คืออาชีพนางแบบนายแบบเนี่ยต้องทำตามดีไซเนอร์หรือว่าตากล้องแบบทำตามได้ทุกอย่างสั่งให้ทำท่าอะไรสั่งให้ไปอยู่ที่ไหนต้องทำได้นะคะ บางทีแบบอยู่ท่าแบบนานๆแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ลำบากเหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบอาชีพที่สะดวกสบายนะคะ นักเรียน โอเค ต่อไปตอบคำถามกันนะคะ ข้อที่ 1 Modeling is an easy job. Right, wrong, or doesn't say? คำตอบคือ wrong นะคะ เขาก็บอกอยู่นะว่า modeling เนี่ย is not an easy job มันไม่ใช่อาชีพที่แบบง่ายๆ เนาะ ต่อไปข้อ 2 ด้านขวาค่ะ Most mornings are spent exercising. เวลาในตอนเช้าส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับการออกกำลังกาย Right, wrong, or doesn't say? คำตอบคือ right ถูกต้องค่ะ ข้อ 3 This model's diet includes a lot of vegetable. อาหารของนางแบบคนนี้นะคะ คือรวมไปถึงผักที่แบบผัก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 เต็มไปหมด นักเรียนว่าเขาพูดถึงไหมคะ Right, wrong หรือว่า doesn't say? คำตอบคือ doesn't say คือไม่ได้พูดถึงนะคะ เขาแค่บอกว่าควบคุมอาหาร แต่ว่าไม่ได้บอกว่ากินอะไรเป็นอาหารเนาะ และข้อสุดท้ายข้อ 4 ค่ะ Some photo shoots takes a long time to do. การถ่ายแบบบางทีเนี่ยคือแบบใช้เวลานานมาก ข้อนี้ตอบไหนคะ Right, wrong, or doesn't say? คำตอบคือ right ถูกต้องค่ะ โอเค ต่อไปเรามาดูกันที่ข้อที่ 4 กันเลยนะคะนักเรียน ข้อ 4 Circle the correct answer ให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องอีกแล้ว Number one, Jen usually wears a medium size t-shirt. Jen เนี่ยเขามักจะใส่เสื้อนะคะที่ไซส์อะไรคะนักเรียน medium size M นั่นเอง The small size shirt is too ปกติเจนเนี่ยเขาจะใส่เสื้อไซส์ M เสื้อไซส์ S small size t-shirt small size shirt อันเนี้ยมันอะไรเกินไปคะ Try on, tight หรือว่า uniform คำตอบไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง คำตอบคือ ข้อ B tight นะคะ เพราะว่าแปลว่าคับหรือว่าแน่นเนาะ ส่วน try on อันนี้แปลว่าลองสวมใส่นะคะ แล้วก็ uniform คือเครื่องแบบ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ Necklace, earrings, bracelets and rings are all types of necklace คืออะไรคะ necklace สร้อยคอ earrings ต่างหู bracelets กำไลข้อมือ and rings ring คือแหวนนะคะ ทั้งสี่อย่างนี้เราเรียกรวมกันว่าเป็นอะไรคะ Jewelry, sneakers หรือ fashion คำตอบคือ ข้อ A jewelry นะคะ ซึ่งแปลว่าเครื่องประดับนั่นเอง ส่วน sneakers ในข้อ B แปลว่ารองเท้าผ้าใบนะคะ และ fashion ก็ไม่ใช่คำตอบนั่นเอง สุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน It can get very to try and keep up with every trend มันเป็นอะไรที่จุดๆๆมากนะคะ ที่จะพยายามตามให้ทันเทรนด์หรือว่าแบบการแต่งกายเทรนด์ตามกระแสอะไรอย่างเงี้ยค่ะนักเรียน เติมคำว่าอะไรดีคะ casual expensive or whisper คำตอบคือข้อ B boy expensive นะคะ ก็คือเหมือนเวลาของอะไรที่มันออกใหม่ๆนักเรียนมันก็จะราคาแพงใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราตามเทรนด์ตามกระแสตลอดนะคะ เราก็ต้องเสียเงินเยอะเนาะ มันก็จะกลายแบบมันแพงนะคะ expensive เนาะ casual ในข้อ A นะคะ casual จะแปลว่าที่ไม่เป็นทางการเนาะ ส่วน whisper ก็จะแปลว่ากระซิบนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการเรียนการสอนในวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์และความรู้วิชาภาษาอังกฤษไปอย่างเต็มที่นะคะ นักเรียนสามารถกลับมาดูย้อนหลังและมาทบทวนได้ทุกที่ทุกเวลาเลย แล้วก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วแต่จะสอน by ครูโบนัส และ Channel ใน YouTube นะคะ แล้วแต่จะสอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ครูได้ผลิตคลิปวิดีโอสอนภาษาอังกฤษอย่างนี้ออกมาบ่อยๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ